ที่ฉันจะบอกคุณก็คือรุทเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ถ้าจะมาอาละวาดหึงหวงกันแล้วก็ไปที่คอนโดเขาโน่น ห้ามมาที่นี่อีก
คุณพี่อย่าคิดว่าออนโง่นะคะ ถึงพี่รุจะย้ายออกไปแล้วแต่คุณพี่ก็หอบลูกทีไปบริการถึงที่คิดว่าออนไม่รู้เหรอคะ
ฉันไม่ได้คิดว่าคุณจะรู้หรือว่าไม่รู้อะไรหรอกนะคะ แต่ที่ฉันไปที่นั่นน่ะ เพราะรุทให้คนมาบอกว่าเขาไม่สบายมากอยากให้ฉันกับลูกไปเยี่ยม
คุณพี่ผู้แสนซื่อก็เชื่ออย่างนั้นเหรอคะ โดนหลอกมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะคะไม่เข็ด พี่รุธอ่ะเขาอยากให้คุณพี่ขึ้นไปดูข้าวของเครื่องใช้ของออนเขาหลอกคุณพี่ไปคุณพี่ก็เชื่อ อีแบบเนี้ยไม่มีคำจำกัดความคำไหนที่เหมาะกับคุณพี่ได้ดีมากไปกว่าคำว่า โง่ซ้ำซาก
เสียแรงนะคะ เรียนถึงด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์อะไรอะโง่โง่ ยังกับไดโนเสาร์เต่าล้านปี
ถ้าจะให้ฉันเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วก็ฉันก็โอเคนะ เพราะมันก็ยังดูดีมีสง่าราศีกว่าพวกไปญาติปากขอ วันๆไม่ทำอะไรเที่ยวแต่ตระเวนขอสามีคนอื่นเขาไปทั่ว พอขอไม่ได้แล้วก็แย่งเอา
คุณพี่พูดอย่างเงี้ยอยากจะตบกับออนใช่ไหมคะ
อุ๊ย ไม่หรอกค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะเคยบอกกับรุธเอาไว้นะคะว่า ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียว ฉันจะตบคุณให้คว่ำไปต่อหน้าต่อตาคุณมากๆแล้วก็จิกหัวขึ้นมาประจานความหน้าด้านไร้ยางอายของคุณ
แรงมากเลยแก
ก็เอาสิคะ ออนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามือคุณพี่หนักแค่ไหน แต่ระวังนะออนก็มีมือเหมือนกัน
มือฉันไม่ได้มีไว้ตบหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณออนอยากจะตบแล้วก็เดี๋ยวฉันจะเรียกมือตบมาให้ นวลนี่คะ รู้รสมือกันดีแล้วนี่
นี่คุณพี่จัดให้ออนอยู่ระดับเดียวกับนางนวลเหรอคะ
คนที่มีความคิดเหมือนกันเอะอะก็จะตบจะตบถ้าไม่จัดให้อยู่ในระดับเดียวกันก็ไม่รู้ว่าจะจัดอยู่ในระดับไหนแล้วล่ะค่ะ
ปากคุณพี่เนี่ย น่าจะโดนของหนักกระแทกจัง
ถ้าคุณไม่มีอะไรนอกจากมาหาเรื่องแล้วก็ เชิญกลับได้ค่ะ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ เพราะยังไงออนก็ต้องกลับอยู่ดีเพราะคืนนี้ออนต้องไปค้างกับพี่รุธ เห็นหรือยังล่ะคะว่าทำไมผู้ชายอ่ะเขาถึงได้เชิญผู้หญิงระดับคุณพี่ขึ้นไปไว้บนหิ้ง แล้วเอาตัวอ่อนซึ่งคิดว่าต่ำๆเนี้ยไว้บนเตียง ไปเถอะนา
อยู่บนหิ้งเนี่ยว้าเหวมากไหมคะ
อุ๊ยตายนา แกอย่าพูดล่วงเกินคุณพี่เมียหลวงของฉันนะ แกดูนั่นสิ ทำเป็นอยู่หน้าเดีย ดีใจกันหน้าเนี้ยเสียใจกันหน้าเนี้ย
สามีมีเมียน้อยก็หน้าเนี้ย
หมดแรงหวัง หมดแรงท้อ หมดแรงตัดพ้อ มันท้อใจ ก็ตัวฉัน